เปิดตัว OnePlus ACE ทู Pro มือถือระดับเรือธงในราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่น บาท จะมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ก่อนไปรับชมคลิปนี้ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้พวกเราด้วย เมื่อกดแล้วไปรับชมพร้อมกันกับผม Dream Only Up Let's go สำหรับตัว OnePlus ACE ทู Pro นะครับก็เพิ่งเปิดตัวไปนะครับย้ำว่าในจีนนะครับก็เพิ่งเปิดตัวไปมาไม่นานนะครับไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เอง ซึ่งความน่าสนใจของเขาก็คือรอบนี้นะครับให้สเปคมาแบบจัดหนักจัดเต็มจริงๆ และราคาเริ่มต้นดีมากๆกันเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเริ่มต้นกันที่เรื่องของการดีไซน์เนาะการดีไซน์เนี่ยผมมองว่าก็ตามสไตล์ OnePlus เลยนะครับฝาหลังเนี่ยก็จะเน้นแบบว่าเป็นสีแนวโทนเดียวไปเลยนะครับเป็นสีเดียวไปเลยนะครับซึ่งรอบนี้เขาจะมีให้เลือกทั้งหมดสองสีด้วยกันนะครับผมก็จะเป็นสี Aurora Green นะครับแล้วก็อีกสีหนึ่งเนี่ยจะเป็นสี Titanium เอ็ม ที Grey นะครับจะเป็นสีเทาแล้วก็สีเขียวนะครับซึ่งมีทั้งหมดสองสีด้วยกันนะครับตัวโมดูลกล้องด้านหลังเนี่ยก็คล้ายๆเดิมนะครับเอาจริงๆคล้ายๆกับ OnePlus Nord ซะด้วยนะฮะส่วนเรื่องของการดีไซน์หน้าจอเนี่ยตัวนี้จะเป็นแบบจอโค้งนะครับเป็นจอ Curve ทรี ดี นะครับผมกล้องหน้าเนี่ยก็จะเป็น Punch Hole Display นะครับการวางตำแหน่งก็จะอยู่ตรงกลางตัวเครื่องเลยนะฮะโอเคเข้าถึงสเปคกันดีกว่านะครับโดยรุ่นนี้ให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดเจ็ดสี่ นิ้วนะครับความละเอียดเนี่ยมันอย่างที่บอกไปนะครับว่ายุคใหม่แล้วนะครับ หนึ่งจุดห้า เค นะครับรอบนี้ละเอียดกว่า Full เอช ดี นะครับแต่ว่าไม่ถึง สอง เค จะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เค นะครับภายในหน้าจอรอบนี้เลือกใช้เป็น AMOLED ครับค่า refresh rate หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น plus นะครับแล้วก็รอบนี้เนี่ยให้ความสว่างสูงสุดหน้าจอที่ หนึ่งพันหกร้อย nits นะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะสู้แดดเมืองไทยไหวหรือเปล่านะก็ต้องรอดูนะครับครอบทับมาด้วยกระจก Archi Glass นะครับหลังๆมาเนี่ยมือถือจีนยุคใหม่ๆนะครับจะเน้นใช้กระจก Archi Glass นะครับซึ่งเอาจริงๆผมมองว่า Gorilla Glass เนี่ยก็อาจจะมีต้นทุนที่สูงนะครับทำให้หลายๆเจ้าเนี่ยหันไปใช้กระจกชนิดอื่นนะครับด้วยความที่ตัวนี้นะครับเป็นจอโค้งอย่างที่บอกไปนะครับก็จะเป็นจอโค้งแบบ ทรี ดี นะครับผมความสว่างเนี่ยเด่นมาเลยนะครับต้องรอชมว่าเครื่องจริงจะสู้แดดไหวหรือเปล่านะครับมาต่อกันที่ในเรื่องของการทำงานครับจะรันมาด้วยกับ Android สิบสาม ครอบทับมาด้วย Color โอ เอส นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นข้อมูลจากทาง จี เอส เอ็ม Arena นะครับว่าใช้เป็น Color โอ เอส นะซึ่งของจริงเนี่ยอาจจะใช้เป็น Oxygen โอ เอส ก็ได้นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว OnePlus เนี่ยจะใช้ โอ เอส ของตัวเองซะมากกว่านะครับเข้าไทยก็อาจจะเปลี่ยนเป็น โอ เอส ตัวอื่นนะครับชิปเซ็ตเนี่ยโอ้โหเลือกใช้เป็นตัวแรงเลยนะครับอย่าง Snapdragon แปด Gen สอง นะครับสถาปัตยกรรม สี่ นาโนเมตร จี พี ยู เลือกใช้เป็น Adreno เจ็ดสี่ศูนย์ นะครับรอบนี้เนี่ยมาพร้อมกับชิปเซ็ตตัวแรงขนาดนี้ยังไม่พอนะครับหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยแล้วมันจะร้อนหรือเปล่านะครับรอบนี้มาพร้อมกับระบบระบายความร้อนแบบ Vapor Chamber ด้วยนะครับซึ่งผมไม่ค่อยเห็นนะว่าส่วนใหญ่ OnePlus เนี่ยเขาจะไม่ค่อยทำแบบมือถือที่แบบเน้นออกแนวเกมขนาดนี้แต่รอบนี้โอ้ให้มาหนักจริงๆนะครับแรมอันนี้ต้องพูดเลยถือว่าเป็นไฮไลท์ของรุ่นนี้เลยก็ว่าได้นะครับแรมตัวนี้นะครับผมให้ความจุมา เลือกเยอะเลยนะครับตั้งแต่ สิบสอง กิกโอ้โหขั้นต่ำก็ สิบสอง กิกแล้วนะเธอนะครับมีแรมตั้งแต่ สิบสอง กิกนะครับแรม สิบหก กิกแล้วก็สูงสุด ยี่สิบสี่ กิกนะครับโอ้โหเยอะมาก ซึ่งแรมตัวนี้นะครับจะเป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ เอ็กซ์ นะครับคือแรมมือถือจำเป็นจะต้องโหดขนาดนี้หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมแบบโอ้โหเน้นมาโหดมากนะครับคือเทียบเท่าได้กับมือถือ gaming ในตลาดทั่วไปเลยนะครับส่วน ROM หรือ Storage นะครับตัวนี้เป็นแบบ ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ นะครับผมสูงสุดถึงหนึ่งเทราไบต์เลยนะครับเยอะมากความจุเยอะมากจริงๆนะครับแต่ผมมองว่าคือแบบหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเป็น Dynamic RAM หรือเปล่านะครับอย่างที่บอกไป ยี่สิบสี่ กิกเนี่ยไม่ใช่ Dynamic นะครับเป็น RAM จริงๆนะครับไม่ใช่แบบ Virtual RAM แต่อย่างใดคือโหดมากนะครับรอบนี้เนี่ย OnePlus ตีตลาดเกมเมอร์แน่นอนนะครับมาพร้อมกับ RAM ขนาดนี้นะครับแล้วก็ Storage เนี่ยไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะครับนอกจากนี้นะครับตัวนี้เนี่ยยังมาพร้อมกับกล้องที่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับให้กล้องหลังมาทั้งหมดสามตัวนะครับตัว main หลักเนี่ยห้าสิบล้านพิกเซลนะครับรอบนี้ใช้ชิปเป็นของ Sony นะครับ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดเก้าศูนย์นะครับมีกันสั่น โอ ไอ เอส ด้วยนะครับ f-stop เนี่ยให้มาอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะครับบวกมาด้วยกับเลนส์ Ultra Wide แปดล้านพิกเซลครับแล้วก็เลนส์ macro อีกสองล้านพิกเซลสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดกล้องหลังได้ที่ โฟร์ เค หกสิบ frame rate แน่นอนนะครับกล้องระดับนี้ก็ต้องถ่าย โฟร์ เค หกสิบ เฟรมได้อยู่แล้วนะครับส่วนกล้องหน้าเนี่ยอาจจะไม่ได้เน้นมากนะครับสิบหกล้านพิกเซลนะครับถ่ายวิดีโอเนี่ยโอ้โหเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมโอ้อยากจะบ้าตายกล้องอย่างอย่างโหดนะครับส่วนกล้องหน้าเนี่ยอะไรก็ไม่รู้นะฮะส่วนเรื่องอื่นๆนะครับตัวนี้ก็จะให้มาเป็นลำโพงคู่แบบสตูดิโอนะครับแจ็ครูหูฟัง จุดห้า ไม่มีแน่นอนนะครับเรื่องของการรองรับตัวนี้นะครับรองรับเป็น Wi-Fi เจ็ด โอ้จะบ้าตายโหดมากนะครับคือหลังๆเนี่ยมันมี หก แล้วก็ หก อี ใช่ไหมแต่ตอนนี้อยากเป็นรองรับเป็น Wi-Fi เจ็ด นะครับ Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดสาม นะครับการรองรับต่างๆมีมาให้ครบเลยนะครับแบตเตอรี่รุ่นนี้ให้ความจุมา ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับพร้อมกับชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับโอ้โหโหดมากนะซึ่งโดยรวมๆแล้วเนี่ยสเปคเนี่ยผมมองว่าเขาคุ้มแบบไม่รู้จะคุ้มยังไงเพราะสเปคเขาอัดแน่นจริงๆอาจจะเหมาะสำหรับคนที่แบบชอบเล่นเกมเลยนะครับซึ่งรุ่นนี้นะครับเปิดตัวที่จีนย้ำนะครับว่าเปิดตัวที่จีนไปนะครับราคาเนี่ยความจุเริ่มต้นนะครับเป็น แรม สิบสอง นะครับ Storage สองร้อยห้าสิบหก ราคาจะอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับส่วนรุ่นท็อปสุดนะครับ แรม ยี่สิบสี่ กิกนะครับ Storage หนึ่ง เทราไบต์นะฮะราคาจะอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองซึ่งอันนี้เป็นราคาที่แปลงจากค่าเงินหยวนนะครับเป็นเงินบาทถ้าเกิดว่าเข้าไทยนะครับซึ่งผมมองว่า Oneplus ACE ทู Pro เนี่ยตัวนี้เข้าไทยแน่นอนนะครับแต่จะอยู่ว่าจะช้าหรือเร็วเท่าไหร่เมื่อไหร่เท่านั้นเองนะครับผมตอนนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าราคาค่าเงินมันผันผวนนะเนาะเราก็ต้องมารอลุ้นว่าเข้าไทยมาเนี่ยราคาจะประมาณเท่าไหร่แต่ถ้าให้ผมเดานะ สองหมื่น up นะครับผม สองหมื่น up แน่นอนน่าจะประมาณสัก สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อะไรประมาณนี้นะครับแล้วคุณผู้ชมคิดว่าเขาจะเข้าไทยราคาประมาณเท่าไหร่นะครับแล้วก็สเปคโหดขนาดนี้เนี่ยคุณผู้ชมชอบหรือไม่ชอบตรงไหนคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลย และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับเอ่ออยากจะติดตามพวกเรานะครับฝากไปติดตามแพลตฟอร์มอื่นด้วยนะครับฝากสนับสนุนหน่อยนะฮะ YouTube Facebook นะครับ Instagram นะครับหรือว่าจะเป็น TikTok นะครับฝากไปติดตามทุกช่องทางเลยนะครับฝากไปติดตามด้วยนะครับก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมดรีมแล้วก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันที่หน้าครับ See you again ทุกคนละกอย